One News ตรงไปตรงมา
อ่ะเรามาต่อกันที่เรื่องราวที่ทำให้สังคมสดใสกันบ้าง
ครับ
นะฮะเป็นเรื่องราวที่เขาบอกว่านางฟ้าลงมาเป็นกู้ภัย
เออ
คือที่ผมบอกว่านางฟ้าเนี่ยก็เพราะว่าคนนี้เนี่ยอาชีพหลักก็คือเป็นแอร์โฮสเตส
อ๋อ
แต่ช่วงไหนที่ไม่มีบินนะครับช่วงพักช่วงเวลาว่างเนี่ยเขาก็จะลงมาใส่ชุดกู้ภัยแล้วก็คอยออกไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยบนท้องถนนนะครับจะเป็น
ครับ ครับ
ค่ะ
อย่างไรนะครับคุณรุ่งโรจน์สมบูรณ์เก่าจะพาเราไปทำความรู้จักกับเธอครับ
อุบัติเหตุรถพลิกคว่ำทางออกถนนบางนาตราด พบร่างชายคนขับหมดสติอยู่ภายในรถ พลเมืองดีได้ช่วยเหลือออกมา ก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยและมูลนิธิร่วมกตัญญูจะมาช่วยเหลือคนเจ็บ วรัญทยานามอาสาหรือฝน อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูวัย สามสิบสาม ปี ไม่รีรอรีบหยิบอุปกรณ์ช่วยชีวิต ไปคอยสนับสนุนช่วยเหลือจนผู้ประสบอุบัติเหตุถึงมือแพทย์อย่างปลอดภัย วรัญทยามีงานประจำอยู่แล้วเป็นแอร์โฮสเตสสายการบินชื่อดัง แต่เมื่อมีเวลาว่างเธอจะไปช่วยเหลืองานที่มูลนิธิร่วมกตัญญูทันที แต่กว่าจะเป็นอาสาสมัครกู้ภัยก็ต้องเรียนรู้หลักการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอย่างถูกต้อง วรัญทยาเรียนรู้อย่างตั้งใจ สามารถสนับสนุนปฏิบัติภารกิจของมูลนิธิได้เป็นอย่างดี
ครับตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีอุบัติเหตุรถคว่ำเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ครับคุณฝนเราจะต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้างครับ
ก็คือตอนนี้ค่ะต้องใส่ถุงมือให้พร้อมนะคะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์คือเอ่อปฐมพยาบาลนะคะ ตอนนี้ประเมินสถานการณ์คร่าวๆจากตรงนี้เพราะว่าเราไม่เห็นหน้างานว่ามันเกิดอะไรขึ้น alert ตลอดเวลาค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ฝนต้องใช้ประสบการณ์ที่เรียนรู้มาทั้งหมดในการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุรายนี้ เพราะทุกวินาทีหมายถึงชีวิตของผู้ป่วย
ตอบไม่ได้ทั้งหมดว่าเขาจะเป็นอะไรมากไหมเพราะว่าเมื่อกี้ประเมินสถานการณ์คร่าวๆมาคือไม่มีอะไรออกมาบ่งชัดว่าเขาเจ็บปวดตรงไหน เพียงแต่เขาคุยแล้วก็ไอได้บ้างนิดหน่อยเมื่อกี้นี้ค่ะ แต่ว่า ก็แต่ตอนนี้โล่งที่บอกดีใจ เย้ดีใจค่ะ
การเป็นแอร์โฮสเตสกว่า สิบ ปี ยังช่วยให้เธอสามารถคุมสติได้ดีเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ขณะเดียวกัน ประสบการณ์ที่ได้จากการเป็นอาสามูลนิธิร่วมกตัญญู ก็จะทำให้เธอช่วยเหลือผู้โดยสารยามเกิดเหตุฉุกเฉินบนเครื่องได้อย่างทันท่วงที
แรกเลยก็คืออยากจะช่วยเหลือคนอื่นบ้างอะอยากจะแบ่งปันพูดเหมือนเป็นนางฟ้าจริงๆเปล่านะคือ รู้สึกจริงๆว่าเห็นความรู้สึกหดหู่แล้วมันรู้สึกไม่ชอบอย่างเงี้ยก็คือแบบอยากจะแบบอะไรที่พอจะทำได้มั่งหน้าอะไรเงี้ยถ้าเป็นคนข้างนอกเดินเดินไปตามถนนธรรมดาเวลาจะทำอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะยากกว่านิดนึงแต่ถ้าเกิดเราลองได้มาทำอะไรกับหน่วยงานหรือว่าอะไรที่มันเป็นจริงจังเราอาจจะได้ใช้ ทั้งความรู้สึกทั้งความรู้ของเราอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
งานอาสาสมัครเป็นงานที่เหน็ดเหนื่อย แต่เธอค้นพบว่ามันเติมเต็มความสุขในชีวิต ไม่ต่างจากอาชีพที่เธอทำอยู่ รุ่งโรจน์สมบูรณ์เก่ารายงาน
One News ตรงไปตรงมา